มัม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  แจกสูตรทำหม่ำ นะจ๊ะแจกแบบหมดไส้หมดพุง แบบไม่มีอะไรเหลือ ตามมาดูกันวัตถุดิบมีอะไรบ้าง ตับหมูอัดไปเลยยี่สิบโล ใช้ตับสดๆนะไม่ใช้ตับแช่แข็ง ร้านเราเน้นของแพงอย่างเดียวเนื้อหมูอีกยี่สิบกิโล เนื้อหมูใช้ส่วนไหนก็ได้ชอบมันก็ใช้ส่วนท้องไม่ชอบมันก็ใช้ส่วนไหล่หรือส่วนสันก็ได้อ่ะอันดับแรกเอาตับหมูเข้าเครื่องย่อยไปก่อน ย่อยออกมามันจะได้บดง่ายๆใส่เนื้อหมูลงไปในเครื่องย่อย ใส่ลงไป ใส่ไปเรื่อยๆย่อยออกมาเป็นเศษเป็นเศษมันจะได้บดง่าย เปิดเครื่องบด บดกระเทียมก่อน ใช้การบดกระเทียมเครื่องจะได้ไม่สกปรกมาก หลังจากบดกระเทียมแล้วเราก็เอาตับหมูลงไป บดตับหมู นี่ล้างเครื่อง นะครับพอได้บดตับหมูเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาเนื้อหมูที่ย่อยแล้วมาบด แบบนี้เครื่องก็จะสะอาดละไม่ต้องล้างเครื่องหลายครั้ง ขาดไม่ได้ข้าวคั่วสามกิโลคั่วเสร็จก็เอามาบด บดเสร็จข้าวคั่วนี่จะหอมมาก มาถึงขั้นตอนการเตรียมเครื่องปรุงเครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรสนะครับข้าวเหนียว กระเทียมบด ข้าวคั่วบด น้ำตาลเกลือนะครับอ่ะทั้งหมดก็ส่วนผสมเครื่องปรุงหลักก็ดูตามในคลิปเลยนะครับตามข้อความ บรรยายไม่ทัน คลิปมันเร็วเกินไปใส่ตับหมูลงไปในเครื่องผสมครับ ตามด้วยเนื้อหมูที่บดเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปในเครื่องผสม ย้ำเลยนะครับ หม่ำหมูเนี่ยจะไม่มีมันนะครับ มีเฉพาะตับหมูแล้วก็เนื้อหมูสายสุขภาพห้ามพลาด ข้าวคั่วกระเทียมใส่เข้าไป เนี่ยตอนเนี้ยทำให้หอมมากอือหือ ข้าวเหนียวใส่เข้าไปหน่อย นะจ๊ะ ข้าวเหนียวนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วสุกแล้วเอามาล้างนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงหลักของเราเข้าไป เอามือเกลี่ยๆเครื่องจะได้ทำงานไม่หนัก ซอสปรุงรสเหมือนเดิม ฝาอะไรก็ได้สลากอะไรก็ได้ครับทำตามสูตรนี้รับประกันอร่อยทุกอย่าง มือเกลี่ยๆเปิดเครื่องนิดนึงนะครับให้เครื่องหมุน โอเคพอเครื่องหมุนคล่องนิดนึงแล้วก็ปิดฝาครับกันกระชอก เปิดเครื่อง นี่ผสมออกมาแล้ว ส่วนผสมทุกอย่างก็จะเข้ากัน โดยเครื่องผสมของเรา เสร็จแล้ว ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็เทใส่กระมังไว้ นะครับ ใส่ภาชนะเพื่อที่จะเตรียมเอาไปเข้าเครื่องยัด เปิดเครื่องนิดนึง นี่ นะตัวไหนก็ยังไม่เข้ากันก็เอามือเกลี่ยๆนะครับ มันก็จะเข้ากัน สายสุขภาพพลาดไม่ได้เลยนะ รสชาติมันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตับหมูนะครับ ผสมกับเนื้อหมูล้วนๆเลยโดยที่ไม่มีมันหมูกินแล้วไม่อ้วนแน่นอนอ่ะต่อไปแล้วก็มาล้างไส้เทียมแล้วเอาเครื่องยัด ไส้นี่ใช้ไส้เทียมก็ได้นะครับใช้ไส้หมูแช่เกลือหมักเกลือตามร้านแมคโครก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อที่แมคโครนะครับ
บ้านเดี๋ยวไปจะแตกอีกก็ล่าไปเบิดมือทั้งวิ
แผนกของแห้ง
เขาชวนกินเหล้าเขาชวนตีกลอง
แล้วเราก็อัดออกมาครับใช้เครื่องยัดยัดออกมานะครับยัดแน่นๆนะครับหม่ำ
เนี่ยกูเห็นบ่ค่อยเว้านะคือพวก เจตนาเนี่ยมันต้องไปในหันมัน
หมูของเราก็จะไหลเข้าไปอยู่ในไส้
ความต้องการ
นะฮะ
แต่มันไปถึงหุ้นในกรอบ
ยัดไปเรื่อยๆครับยัดแน่นๆครับ อ่ะ
เย่
น่ากินน่ากินน่ากินนี่ได้แล้วเอาขึ้นโต๊ะเตรียมมัด อ่ะแล้วก็มัดครับมัดยาวๆนะครับหม่ำต้องมัดยาวๆแล้วแต่ความชอบสักความยาวสักเกือบๆคืบของเรานี่ก็ได้ครับ หม่ำมัดยากนิดนึงนะครับมันต้องทำเงื่อน ในการมัดสองครั้ง เพราะข้อมันใหญ่นะครับ ก็มัดนะฮะมัดเหมือนมัดไส้กรอกอย่างที่ผมเคยบอก แต่ต้องมัดล็อกไว้สองครั้งนะครับเพราะว่าข้อมันใหญ่ ไม่ให้มันไหลออกมานี่ฮะสุดท้ายแล้วก็มัดล็อกปลายไว้นะครับ ล็อกปุ๊บนี่ มาแล้วหม่ำหมู นะฮะ นี่น่ากินไหม เรียบร้อยละ หลังจากนั้นไปตากให้แห้งนะฮะผึ่งลมไว้สักประมาณห้าชั่วโมงนะครับ เพื่อให้หม่ำนี่เซ็ตตัวนะครับ หลังจากนั้นเอาเข้าเครื่องซีลสุญญากาศเตรียมจำหน่าย นะฮะหน้าตาเป็นไงทำเสร็จนี่ขึ้นโต๊ะแล้วนะครับเครื่องเคียงก็จะมีขิงนะครับกระเทียมมีพริกนะครับมีผักแล้วแต่ใครจะชอบนะครับอ่ามาลองชิมกันสิว่าหม่ำร้านเรามันจะอร่อยแค่ไหนนี่คำแรก เข้าไปนะครับ อืม คำแรกลืมลูกลืมเมีย คำที่สองครับกินเครื่องเคียงครับ กินพริกเข้าไปฮะ อันนี้ลืมบ้านลืมช่อง ไออันที่สามเนี่ย กินเข้าไป ขิงขิงหั่นนี่ ไอ้นี่ลืมบทไม่รู้จะพูดอะไรต่อน้ำตาไหลนะครับ สโลแกนของหม่ำดำเหมือนปีศาจ ร้อนเหมือนไฟนรก แต่รสชาติหวานมันดุจความรักขอบคุณที่ขอบคุณที่ติดตามเท้าตู่ผู้จัดสายฮาพาไปยิ้มขอบพระคุณครับ